โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
โนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะสมุย เดินทางเที่ยวกันมาถึงเวลาที่ท้องต้องอิ่ม ในย่านของถนนคนเดินเมืองซัวเถา ยังมีอาหารอีกมากมายรอให้เราได้ลิ้มลองรสชาติ อย่างร้านที่หนุ่มเต้ยจะพาเราไปกินกันบอกเลยว่าห้ามพลาดสุดๆเลยครับ
เนี่ยแหละครับเดี๋ยวต้องมากินข้าวต้มแบบจักรพรรดิกันหน่อยไม่ได้หมายความว่าผมเป็นจักรพรรดินะหมายถึงข้าวต้มเนี่ยจักรพรรดิเนี่ยแหละเอออ่ะข้างในเนี่ยคือผมเห็นว่ามีเมนูที่เหมือนขึ้นขึ้นชื่อของซัวเถาด้วยนะก็คือพวกเมนูพะโล้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองทุกเมนูที่มันน่าลองเลยนะอ่ะตอนนี้เราเข้าไปสั่งอาหารข้างในกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะขึ้นชั้นบนนะฮะเขาจะให้สั่งเมนูชั้นล่างแล้วค่อยขึ้นไปกินชั้นบนไปดูหน่อยว่าเขาสั่งอะไรกัน
我叫你
สวัสดีครับพี่สั่งอะไรครับ
这样一下，ครับผม ผมสั่งแบบอ่าห้ามห้ามพะล็อก
อ่ะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหน้าคุ้นๆเสียงคุ้นๆ
ครับผม
พี่พี่พี่เอ้าพี่จันเจ้าเดี๋ยวก่อนพี่จันเจ้าสั่งอาหารแทนพวกเราอยู่
ครับผมสั่ง
โอ้ยต้องบอกงี้ก่อนครับว่าพี่จันเจ้าเนี่ยคือคนที่อยู่ในเรียกว่าเป็นตัวแทนของการนำพวกเราเที่ยวเลยก็ว่าได้แล้วเป็นไกด์ให้พวกเราตลอดทั้ง Trip นี้เนี่ยนะฮะขอบคุณด้วยนะพี่
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวพี่จันเจ้าขอตัวทำงานก่อนนะฮะเราจะได้กินกันเออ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 
อ่าขอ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 สั่งอาหารก่อนแล้วก็จะได้กินกัน
ครับ ตอนนี้ข้างหน้าเต้ยเนี่ยมีม้วยมาตั้งแล้วไม่ได้หมายความว่าเต้ยม้วยตายไม่ใช่ม้วยภาษาจีนคือข้าวต้มเออนะฮะซึ่งข้างหน้าเนี่ยโอ้ยมีอาหารเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวค่อยๆลองไปทีละอย่างแล้วกันข้างหน้าผมตรงนี้เป็นไก่นึ่งสมุนไพรคิดว่าใช่ขอลองชิมก่อนนะฮะ ไก่นึ่งกำลังดีแล้วก็ได้กลิ่นสมุนไพรเบาๆเข้าจมูกนะฮะ ไก่นุ่มมากเป็นเป็นเนื้อไก่นึ่งที่มีกลิ่นสมุนไพรแตะเข้าจมูกอะครับส่วนรสชาติก็คือไก่นึ่งมีความเพลนจืดๆเบาๆนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงขั้นสิ้นรสชาติเลยนะ อ่ะมาที่จานถัดไปนะโอ้โหจัดหน้ามาอย่างดีเลยนะครับตรงเนี้ยดูจากข้างหน้าเนี่ยคือเป็นยำหอยรวมมีหอยหวานหอยแครงแล้วก็หอยเจดีอ่ะเอาหอยแครงแล้วกันดูกินง่ายสุดนะฮะ ถนัดใช้ไม้จิ้มฟันนะฮะ อืมแซ่บๆคึมๆกรุบกรุบหงิบหงิบรสชาติยำนะ ผมว่าแล้วแต่คนชอบนะแต่นี่มีความติดเค็มมีเค็มนำครับแล้วก็เผ็ดไม่ได้รู้สึกเผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาดไปอยู่โซนอีสานแต่รู้สึกว่าเป็นความเผ็ดแบบสไตล์ที่เนี้ยมันมีความเค็มนำอะครับอืมอืมกินหอยเสร็จแล้วขออนุญาตมาที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้ไม่ใช่หอยทอดนะเป็นอส่วนนะฮะ หอยครับสดมากครับแล้วก็กัดเข้าไปก็มีความกรึบๆจากไอ้ที่ทอดอะเนาะอร่อยครับอันนี้ถือว่ากินแล้วโอเคเลยกินแล้วดูดีมากเลยอืมๆแล้วก็เมนูที่สำคัญคือห่านพะโล้นั่นเองคือซัวเถาเนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของพะโล้นะฮะแต่ว่าความเป็นพะโล้เนี่ยมันต้องอุ้ยมันคือมันเป็นของขึ้นชื่อของบ้านเราอยู่แล้วถ้าทำไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อยเลยแต่ถ้าทำอร่อยรับรองนะครับโด่งดังไปทั่วปฐพีแน่นอนนะฮะเฮ้ยขออนุญาตกินแล้วนะ กัดเข้าไปแล้วเนื้อนุ่มมากเค็มนิดๆนะฮะไม่ได้เค็มหนาขนาดนั้นขอข้าวต้มล้างปากนิดนึง อืม นี่มันสูตรตามโต๊ะจีนชัดๆ <laughs> อร่อย มันคือห่านพะโล้ที่อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับสดไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นเหม็นหืน แต่ต้องเจียมวยด้วยนะ อืม อันนี้ครบสูตรอืม ข้างหน้าผมมีอีกหลากหลายเมนูเลยนะฮะก็คือเจ้าข้าวผัดทะเลเนี่ยนะครับเดี๋ยวเต้ยจะลองชิมแล้วก็มีข้าวต้มเขาเรียกว่าเป็นข้าวต้มเครื่องคือข้างในเนี่ยครับน่าสนใจตรงที่โอ้ยเขามีเครื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมมีหอยหลากหลายสายพันธุ์นะมีกุ้งนะฮะนี่เออ มีหอยอย่างนี้นี่ เออโอ้ยกลิ่นหอมเดี๋ยวเต้ยกับทีมงานขออนุญาตพักรับประทานก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันหลังทานอาหารเสร็จครับ เช้าวันสดใสอรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้เป็นวันที่สามของพวกเราแล้วนะครับผมเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของเมืองแต้จิ๋วเนี่ยนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเราขออนุญาตต่อยอดกันไปเลยในเมืองโบราณแบบนี้บอกเลยนะว่าข้างในนี้เนี่ยนะฮะโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอ้าวพาไปเลยกันดีกว่าไป เย็นสบายเลยครับคุณผู้ชมจะไปเที่ยวเมืองโบราณแต้จิ๋วเนี่ยนะฮะเขาก็มีบริการรถกอล์ฟให้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ารอบๆนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหมีสถานที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับสะพานโบราณแบบนี้ตลาดเนี่ยนะครับผมจุดถ่ายรูปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกินลมชมวิวเพลินๆก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวเราไปเจอกันที่นู่นครับ นี่นะครับเพิ่งมาถึงข้างในเมืองโบราณแต้จิ๋วเนี่ยนะฮะโอ้โหคนพลุกพล่านเลยครับคนเที่ยวเยอะมากเลยทั้งต้องบอกว่าเป็นทั้งคนจีนเองแล้วก็นักท่องเที่ยวเองนะฮะบอกก่อนเลยนะครับว่าบริเวณนี้เนี่ยนะครับมีศิลปะแบบฟิวชั่นก็ว่าได้คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขายังคงอนุรักษ์ความเก่าไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับหรือว่าแบบถนนแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ยังคงอนุรักษ์ความเก่าไว้แต่ก็มีการบูรณะเนี่ยนะครับบางอย่างเอาไว้ให้มันดูใหม่ขึ้นนะฮะมันน่าเดินมากเลยมีร้านอาหารมากมายมีขนมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเต้ยขอใช้เวลาหน่อยละกันอยากจะชวนทุกคนมาเดินที่นี่นะฮะอ้าวใครเป็นคนแต้จิ๋วยกมือขึ้น อ้าวกากีนัง ไปข้างในกันครับ คือคนเยอะขึ้นมากเรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวเยอะมากคือที่แปลกคือเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนมากันเป็นกลุ่มมากันเป็นคณะเต็มเลยนะฮะมีพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาเริ่มเอาของเข้ามาแล้วก็ออกไปกันเยอะแยะเลยโอ้ยเยอะแยะเลยมีเวลาให้เดินเยอะอยากชวนมาเดินด้วยจัง คุณผู้ชมครับความเป็นคนจีนเลยครับผมสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับเวลาเดินผ่านร้านแบบนี้โอ้โหอะไรที่ขึ้นชื่อกับคนจีนครับชานั่นเองนะฮะเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีถ้วยชาเนี่ยนะฮะเต็มไปหมดเลยถ้วยชาของที่เนี่ยเนี่ยที่ผมชอบมากเลยคือนอกจากที่เขามีแบบเป็นถ้วยเอาไว้ใส่ชาแล้วลินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยวัฒนธรรมคนจีนเนี่ยนะครับเขากินชาแบบนี้ครับนี่ อย่างนี้เลยฮะ ก็คือก็จะเป็นถ้วยรองข้างล่างใหญ่ๆเลยนั่นเองนะฮะที่เรากินในร้านอาหารนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ซ้ายไปจุดขวาเนี่ยครับเราก็จะเห็นถ้วยชาอย่างเงี้ยเยอะมากครับ อุ้ยคุณผู้ชมครับเดินในเมืองโบราณมันใหญ่นะโอ้ตอนนี้กระเพาะก็เริ่มทำงานแล้วครับผมขออนุญาตเลยละกันนะฮะเดี๋ยว เห็นร้านเนี่ยมันดูน่ากินกลิ่นขนมมันออกมาเลยดูรูปครับคืออะไรครับ ขนมไข่นั่นเองนะฮะแต่เดี๋ยวเต้ยขออนุญาตสั่งหน่อยละกันไม่รู้ว่ามีหน้าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอใช้เวลาสั่งกับเจ้าหน้าที่ก่อนละกันนะฮะ โอ้ยกลิ่นหอมจังเลยอะ อ่าเชี่ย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  นี่นะฮะ โอ้ยร้อนร้อนเลยครับคุณผู้ชมในมือเต้ยกำลังร้อนมากเลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องรอให้มันอุ่นหน่อยแล้วกันแต่หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะดูขนมไข่เขายิ้มให้เราด้วยนะและคือที่น่ารักเนี่ยก็คือเนี่ยพอจะหยิบไม้ไม้มากินเนี่ยนะฮะมามาเพิ่งมาสังเกตกล่องครับนี่เห็นไหมครับกล่องเหมือนอะไรครับบรรจุภัณฑ์นะเออนะฮะเหมือนที่เก็บไข่รังไข่ใช่ไหมฮะเออน่ารักมากเลยแต่ผมขออนุญาตรอให้มันอุ่นลงนิดนึงแล้วกันเพราะตอนนี้ดูร้อนมากเลยครับ ฮะ คุณผู้ชมครับขนมไข่นะครับมันก็ต้องกินกับอะไรบางอย่างจะให้กินเฉยๆมันก็แห้งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อน้ำหน่อยแต่เอ๊ะทำไมตะกี้ยังไม่ทันได้กินเลยเปิดออกมาไข่หายไข่หายไปใบหนึ่งเฮ้ยผมบอกเลยคุณผู้ชมผมแนะนำอยากให้ไปดูคนคนหนึ่งคือเขามาขโมยไข่ผมไป ไปติดตามเขาด้วยนะครับใน TikTok ชื่อว่าแปะปิ๊กเฮ้ยเขาคือใครเหรอผมบอกเลยคนนี้ทีเด็ดตัวจริงเดี๋ยวผมฝากเฮียเขาไว้แล้วกันนะแต่ตอนนี้ผมไปเอาน้ำข้างในก่อนแล้วกันครับ นี่กว่าจะได้โอ้โห รอคุ้มค่ากับการรอคอยครับ นะ จะกินชาก็ต้องเปิดฝาครับ เฮ้ยเปิดได้จริง ไม่ได้คิดว่าจะเปิดได้นี่ ขออนุญาตเอาหลอดมาก่อนนี่นะฮะเออต้องอย่างนี้สิ แล้วควันนี้มาจากไหนอ่ะ อืม <laughs> หวานซ่าเย็นชื่นใจ อ้าว กินกับขนมไข่จะได้ยิ้มอารมณ์ดีนะฮะอืม อืมกัดไป รอยยิ้มหายไปแล้วแต่มาอยู่ที่แก้มแทน เอาละครับต้องบอกว่าก็เติมพลังกันแล้วนะครับเติมทั้งน้ำนะครับเติมทั้งของหวานเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเต้ยเนี่ยไปเดินเล่นมีพลังเดินต่อกันละแต่ถ้าใครอยากจะมาก็มาลองได้ครับ คุณผู้ชมครับความน่าสนใจของเมืองโบราณแต้จิ๋วนะสำหรับเต้ยอ่ะคือตรอกซอกซอยนะฮะต่างๆนอกจากเป็นจุดถ่ายรูปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ยนะครับร้านของเล่นเนี่ยนะฮะให้เราได้นั่งเล่นเต็มไปหมดเลยเอาจริงๆนะเต้ยว่าเป็นเพลิดเพลินกับการเดินเที่ยวเดินซื้อแล้วก็เดินถ่ายรูปเออ แต่ตรงเนี้ยดูโบราณมากเลยอ่ะ คุณผู้ชมครับ ทุกร้านเนี่ยมีขนมเต็มไปหมดเลยแต่ร้านนี้ดูน่ากินมากเลยน่าสงสัยมากเพราะไม่เคยเห็นขนมแบบนี้ ดูเป็นบล็อกๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในหน่อยแล้วกันของหวานครับเติมพลังกันหน่อย ครับ อุ้ยพี่พี่จันเจ้า
ครับผม ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับพี่
ก็ซื้อขนมอ่ะขนมพื้นเมืองที่เนี่ย
<laughs> นะอย่างนี้นี่คือขนมอะไรเหรอพี่
ขนมเขาเรียกว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าเถาซู
เถาซูเหรอครับอ๋อที่เราอยู่ข้างเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเถาซูหมดเลย
อ่าเถาซู ใช่ใช่ครับผมแต่มีหลายรสชาติเลย
นะฮะ มีรสชาติอะไรบ้างครับพี่อ่านไม่ออกเลยอันเนี้ย
มีอันแรกก็เป็นรสชาติต้นหอม
ต้นหอม
อันที่สองก็เป็นโอนัส
วอลนัทครับ
อันที่สามก็เป็นสาหร่าย
สาหร่าย
อันที่สี่ก็เป็นอาอามูน
อัลมอนด์
อามูน
นะฮะ
อันนี้ฮะอันนี้อันที่ห้าก็เป็น original
ครับ
อันนี้ก็เป็นห้าหกก็เป็นถั่วลิสง
อ๋อมีอยู่หกรสชาติ
อ่าเป็นต้น ใช่ครับผม
พี่จันจัดทุกรสเลย
ใช่ใช่ครับผมหกรสชาติครับผม
<laughs> เอาขอลองชิมก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าจะรสชาติเป็นแบบไหนเนี่ยนะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้ ขนมเหมือนแห้งๆนะครับ อืมก็แห้งจริงอ่ะใช่แต่หวานอร่อยดีอืม แพ็กเกจน่ารักจัง เหมาะกับการเป็นของฝากให้กับคนทางบ้านนะฮะอืม ขโมยกินดีกว่า <laughs> ข้างหลังดูข้างหลัง คุณผู้ชมครับจากข้อมูลที่เราได้มานะฮะต้องบอกว่าชาวไทยเนี่ยนะครับผมที่อพยพเนี่ยมาจากแต้จิ๋วเนี่ยมีเยอะมากๆเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้เรียกว่าเป็นชาวจีนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะฮะสาเหตุก็เพราะอะไรหรอครับโอ้อันนี้เต้ยได้ยินมาจากปู่ย่าตายายเยอะเลยนะฮะเพราะว่ายุคพวกเขาเนี่ย อดอยากนะครับข้าวไม่มีจะกินเกิดสงครามเกิดเรียกว่าปัญหาภายในเยอะแยะมากมายนะครับความขัดแย้งเยอะแยะมากมายทำให้พวกเขาเนี่ยต้องโล้สำเภามาก็ย้ายมาตั้งรกตั้งฐานนะครับที่เกาะหมากปีนังเนี่ยนะครับผมช่องแคบมะละกาที่ฟิลิปปินส์รวมไปถึงที่สยามประเทศไทยบ้านเรานั่นเองนะฮะและด้านหลังของผมเนี่ยนะครับผมเป็นเรียกว่าโอ้โหเกตใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันหน่อยละกันครับ
แพ็คกระเป๋าไปเสริมความเฮงเตรียมรับความปังกันแบบพรีเมียมที่ซัวเถาประเทศจีน ขอพรการค้าร่ำรวยทันใจกับหนึ่งในวัดที่ได้รับการขนานนามว่าฮวงจุ้ยดีที่สุดในเมืองแต้จิ๋วอย่างวัดไคหยวน อยากทำมาค้าขึ้นเสริมอำนาจบารมีต้องแวะไปสักการะที่ศาลเจ้าพ่อเสือเฮียงบูซัวองค์ต้นแบบที่ประเทศไทยนำมาสร้างองค์จำลองขึ้น ขอพรเรื่องการงานสุขภาพความเมตตากรุณาต้องไปที่ไต่ฮงกงพร้อมพักโรงแรมระดับ ห้า ดาว ออกเดินทางวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ วัน สาม คืน จากราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
มาถึงเมืองแต้จิ๋วก็ต้องคิดถึงสะพานเซียงจื่อที่สำคัญนี่คือสะพานแห่งแรกในประเทศจีนนะครับที่เปิดและปิดได้ เห็นไหมครับตรงนั้นมันมีเรืออยู่เนาะเออนี่ครับวิธีการกินเนื้อนะครับเราจะมาลวกไก่กาเองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่ถูกวิธีก็ต้องให้เขาเนี่ยนะครับทำ เห็นไหมสะเด็ดน้ำห้าที มาเป็นเนื้อให้เราทานแล้ว